สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Penklang Channel สิทธิชัย ศิษย์สองพี่น้องฟันธง ตะวันฉาย vs โจ ณัฐวุฒิ ป้องกันแชมป์โลกมวยไทย ใครน่าจะชนะ ก่อนจะไปชมคลิปกัน ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณผู้สนับสนุนช่อง @PK24 ครบจบทุกความมัน พักยก 24 อดีตแชมป์มวยไทยฟันธงตะวันฉายปะทะโจ ณัฐวุฒิใครดีกว่าใคร เมื่อวันที่ 19 พฤษภาคม 2567 ความเคลื่อนไหวไฟต์หยุดโลกตะวันฉาย PK แสนชัยมวยไทยยิม ที่จะขึ้นป้องกันแชมป์โลกมวยไทยรุ่นเฟเธอร์เวทกับโจ ณัฐวุฒิในวันที่ 8 มิถุนายนนี้ รายการเริ่มตั้งแต่เวลา 7 นาฬิกา ณ Impact Arena เมืองทองธานีเป็นต้นไป ล่าสุดสิทธิชัย ศิษย์สองพี่น้อง นักมวยไทยชื่อดัง อดีตแชมป์ประเทศไทย แชมป์เวทีลุมพินี แชมป์คุนหลุนไฟต์ ฟันธงถึงคู่นี้ว่า สำหรับคู่นี้เคยเจอกันไปแล้วในกติกาคิกบ็อกซิ่ง และมาเจอกันอีกในกติกามวยไทย คู่นี้ผมว่าสูสีครับ 50-50 คนหนึ่งอยากได้เข็มขัด คนหนึ่งอยากป้องกันเข็มขัด ต่างคนต่างมั่นใจว่าตัวเองจะชนะแน่นอน โจเป็นนักมวยอาวุธแข็งแกร่ง หลากหลาย รุนแรง ตะวันฉายก็เป็นนักมวยหนุ่มสด ร่างกายได้เปรียบพี่โจอยู่หน่อยนึงครับ ก็มองว่าได้เปรียบพี่โจอยู่ 60-40 ครับ พอมาชกกติกามวยไทยจะเข้าทางตะวันฉายมากกว่า เพราะชกมวยไทยมาตลอด แล้วก็ถนัดกับกติกานี้มาก น้องเพิ่งจะไปเริ่มหัดกติกาคิกบ็อกซิ่ง แต่พี่โจชกกติกาคิกบ็อกซิ่งมาตลอด แต่มาเจอในกติกามวยไทยที่พี่โจก็มั่นใจว่าเอาอยู่ คู่นี้อยู่ที่จังหวะเสี้ยววินาทีเดียวอาจจะน็อกได้เลย แต่ก็น็อกพี่โจยากเพราะพี่โจแข็งแกร่งมาก ถ้าตะวันฉายจะชนะคงมองว่าเป็นการชนะคะแนน พี่โจก็เตรียมตัวมาดีมาก และไม่ยอมง่ายๆอย่างแน่นอนครับ ใกล้เข้ามาแล้วนะครับสำหรับไฟต์นี้วันที่ 8 มิถุนายนนี้ แฟนกีฬาห้ามพลาดเด็ดขาดนะครับ ติดตามอัปเดตข่าวสารความคืบหน้าของ ONE ได้ที่นี่ Penklang Channel ขอบคุณมากครับ